กระจก สถิติ กระจก สถิติ คนทั่วไปคิดว่าเมสนาโดคือนักเตะที่เก่งสุดในโลก แต่นักเตะตำนาน World Class จำนวนมากไม่เห็นด้วย ต้อง มาราโดน่าหรือ RoNaLdo เท่านั้น แต่โชว์นี้ ChampJudPai จะพาไปเจอคนที่เหนือกว่า เขาคือนักเตะที่โดนคนล้อมากที่สุดคนหนึ่งในโลก และเขาคือคนที่จะทำให้ค่าทัวร์ท่องเที่ยวของคนไทยถูกลง This is แชมป์จัดไปวันนี้ฮะมีช็อตเด็ดจากประเทศจีนนะฮะ ข้างหลังผมเขาเรียกว่าทะเลสาบกระจกกระจกกับสถิติเนี่ยเป็นสิ่งที่เหมือนกัน เป็นสิ่งที่พิสูจน์ว่าสิ่งที่เราคิดว่าใครดีที่สุดอะไรอย่างไรสุดท้ายแล้ว กระจกกับสถิติแม่นที่สุด และพูดแบบนี้แล้วผมพูดถึง นักเตะคนไหน วันนี้จะเป็นกระจก ที่จะสะท้อนว่านักเตะที่หลายคนหัวเราะจริงๆแล้วเก่งที่สุด นี่คือกระจก ผ่านมุมของ ChampJudPai โลกเรามีนักเตะอาชีพเกือบ หนึ่งแสนสามหมื่น คน แต่กองหน้าที่เราคุ้นชื่อมีไม่ถึง สิบสี่ ฮะ เพราะความดังบวกพลังสื่อทำให้เราสับสนว่าคนที่เรารู้จักมากที่สุดคือเก่งที่สุด คนในอิตาเลียหลายคนเชื่อว่ามาราโดน่าเก่งยิ่งกว่าเมสซี่ แต่ตำนานวงในเบคแฮม ซิดาน คาคา อองรี รูด สลาทาน และโจเซมูรินโญ่
Chapai, Chapai, Chapai.
เชื่อว่า RoNaLdo นาซาริโอ is the best แต่สถิติชี้ว่านักเตะที่ทั้งเชลซีและแมนยูไม่ต้องการกองหน้าที่ถูกแซวว่าทื่อกลับเจ๋งยิ่งกว่า เพราะในโลกโซเชียลเนี่ยได้โพสต์ว่าโรเมลู ลูคาคูยิงประตูมากกว่าทั้งมาราโดน่าและ RoNaLdo บราซิเลียน ดังนั้นจงดูทุกอย่างด้วยตา ดูทุกอย่างด้วยตัวเลข ไม่ใช่ตัดสินอะไรแค่กระแส มาดูสถิติ สาม ดาวยิงในลีกอิตาเลียโนกันครับ เริ่มจากมาราโดน่าเนี่ยคนที่ชาวอาร์เจนบอกว่านี่คือที่สุดของที่สุด ลงเล่นให้กับทีมนาโปลี สองร้อยห้าสิบเก้า นัดจัดไป หนึ่งร้อยสิบห้า โกลส์ก็เฉลี่ยยิง ศูนย์จุดห้าแปด ประตูต่อเกม รวมตลอดชีวิตจัดไป ส มร้อยห้าสิบสาม แล้วก็เสียชีวิตไปเมื่อ ห้า ปีที่แล้ว RoNaLdo ครับเคยเล่นให้กับทั้งสองทีมในมิลานก็คือทั้งอินเตอร์และก็ เอ ซี ลงเล่นไป หนึ่งร้อยสิบเก้า เกมจัดไป หกสิบแปด goals ประตูต่อนัดเป็นรองมารานิดหนึ่ง แต่การยิงรวมตลอดชีพสูงถึง สี่ร้อยสิบสี่ ประตูเขาเลิกเล่นแขวนสตั๊ดในปี สองพันสิบเอ็ด หรือ สิบสี่ ปีที่แล้ว ส่วนลูคาคูที่หลายคนบอกคนนี้แหละเจ๋งยิ่งกว่าอะลงแข่งให้กับ สาม ทีมดัง อินเตอร์โรมานาโปลีครับ เล่น สองร้อยสิบ เกม จัดไป หนึ่งร้อยสิบ ประตู ศูนย์จุดห้าสอง goal per game ตลอดอาชีพจัดไปแล้ว สามร้อยเก้าสิบเก้า ประตูและน่าจะลงเล่นได้อีกอย่างน้อย สอง ปี ดังนั้นหากดูตัวเลขทั้งหมดเนี่ย คุณอย่าเพิ่งไปเชื่อทุกอย่างในโซเชียลทันที เพราะที่เขาบอกว่ายิงประตูมากกว่าทั้งมาราและ RoNaLdo ไม่ถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อาจจะพูดได้ว่าในอนาคตอันแสนใกล้ลูก้าจะยิงมากกว่ามาราโดน่าฮะ เพราะสถิติณวันนี้มาราโดน่ายังลงเล่นมากกว่า แล้วก็ยิงมากกว่า ห้า goals และถ้าเกิดไปวัดกับ RoNaLdo เนี่ย หากรวมทุกรายการทั้งสโมและทีมชาติเนี่ย ลูก้ายังตามอยู่ สิบห้า goals ครับ สรุปถ้าลูก้าจัดไปอีกแค่ สิบหก goals เขาจะแซงทั้งมาราและนาโดทันที นี่ไงฮะ ฟังแค่ชื่ออาจจะห่างชั้น แต่เมื่อดูสถิติตัวเลขไม่เคยโกหกใคร และสิ่งที่ลูก้าเหนือกว่าคนทั่วไป และทำให้เราคนไทยต้องมองตัวเองในกระจก คือภาษาการกินและการปรับตัวรับสิ่งใหม่ นี่ครับคือรูปในตำนานฮะ เพราะเวลาทีมกีฬาเดินทางไปต่างประเทศเนี่ย ก็จะมีข้อมูลนะฮะ ระบุว่านักเตะคนไหนพูดภาษาอะไรได้บ้าง เป็นข้อมูลให้สำหรับสื่อในประเทศนั้นๆ ซึ่งส่วนใหญ่ถ้าเกิดคุณพูดได้มากกว่าหนึ่งภาษาก็ถือว่าเยี่ยมอ่ะถ้ามีสามมีสี่นี่โอ้โหไอ้ยาแต่ดูของลูค่าครับ บรรทัดเดียวไม่พอ พูดได้ถึงแปดภาษาฮะ และช็อตเด็ดนี้จะทำให้ค่าทัวร์คนไทยถูกลงและมีคนชมคนไทยมากขึ้น เพราะเวลาไปต่างประเทศเนี่ยมีคนไทยไม่น้อย พูดว่าอาหารไทยอร่อยที่สุดในโลก ChampJudPai เองไม่กล้าพูดแบบนั้นนะ เพราะว่าในโลกนี้มี หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ประเทศ ซึ่งตัวแชมป์เองเนี่ยมีโอกาสได้ไปหลายประเทศ และก็มีโอกาสได้ลองอาหารแค่อเมริกัน แอฟริกัน อาร์เจนติเนียน เบลเยียน อังกฤษ จีน ดูไบเอน ดัตช์ อินเดียน อิตาเลียโน French เยอรมัน ญี่ปุ่น กีวี เกาหลี ลาว เม็กซิกัน สิงคโปร์เรียน Spanish Taiwanese ไทย Vietnamese เคยชิมแค่ ยี่สิบสอง ประเทศจาก หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ก็แค่หนึ่งในสิบของทั้งโลกเองฮะ แชมป์ไม่กล้าพูดว่าของเราอร่อยที่สุดเพราะหนึ่ง ยังลองไม่หมดทั้งโลก สอง อร่อยที่สุดหรือไม่เป็นรสนิยมส่วนตัว แชมป์จะพูดว่าผมชอบอาหารไทยที่สุด ไม่ใช่อาหารไทยอร่อยที่สุด ซึ่งรู้ไหมฮะ ว่าประเทศไทยเป็นไม่กี่ประเทศในโลกที่โดนต่างชาติแซวว่าเวลาไปไหนเนี่ยต้องพกบะหมี่สำเร็จรูป กาแฟซอง กะปิหมูแผ่นหมูหยองน้ำปลาน้ำพริกพริกสดซอสซีฟู้ดซอสซุกี้ ซึ่งนอกจากจะโดนต่างชาติดูถูกเป็นประเทศที่ไม่เปิดกว้างไม่เปิดใจลองสิ่งใหม่คล้ายเป็นกบในกะลาแล้ว เรายังต้องจ่ายค่าทัวร์แพงกว่าคนอื่น เพราะของเหล่านี้ที่เราได้กล่าวไปที่หัวหน้าทัวร์ต้องขนไปมีมูลค่าหลายพันครับ ซึ่งมันได้ถูกเพิ่มเข้าไปในราคาตั๋วแล้ว โอ้ ซึ่งพี่น้องฮะแชมป์จัดไปประทับใจมาก เพิ่งไปประเทศจีนมาแล้วเพื่อนร่วมทริปของเราเนี่ยเป็นไทยสมัยใหม่ตรงเวลาตลอดสัปดาห์ ทานอาหารท้องถิ่นอย่างเปิดใจทำให้ทริปนี้ เป็นหนึ่งในการเดินทางกลับแผ่นดินแม่ ที่ประทับใจที่สุดในรอบ สี่สิบเอ็ด ปี และเดี๋ยวมีช็อตเด็ดมาเล่าให้ฟังฮะเพราะว่าไปครั้งนี้เสียน้ำตาถึงสองครั้งส่องกระจก ดูลูคากูฮะแม้จะโดนล้อว่าไม่หล่อ แต่สถิติกำลังจะแซงทั้งสองตำนานที่ดังสุดตลอดกาลทั้งมาราโดน่าและ RoNaLdo เขาพูดได้แปดภาษาทำให้เขาโลดแล่นในวงการอย่างสง่างาม มีถึงแปดทีมจ่ายเงินรวมกันเกือบ หมื่นห้าพัน ล้านบาทเพื่อซื้อความเก่งของเขา ซึ่งตัวเลขนี้สูงกว่าทั้งเมสซี่ RoNaLdo ซาร่ารวมกันซะอีก เพราะเขาเป็นคนเปิดกว้างเรื่องวัฒนธรรมและเชื่อว่าพรแสวงสำคัญกว่าพรสวรรค์ เอ้า เปิดใจแล้วจัดไป สุขสันต์สงกรานต์สาดน้ำหรือจะสู้สาดความรู้ ค่าทัวร์ถูกลง ค่าตัวเพิ่มขึ้น ชัวร์ขอบคุณทุกคนที่ชมและช่วยไลค์แชร์มาร่วมกันสร้างโลกใหม่ที่ดีขึ้นกับแชมป์จัดไปฮะ มารวมพลังและไม่พลาดทุกโชว์สำคัญ เข้าไปที่ YouTube พิมพ์แชมป์จัดไปไทยหรืออังกฤษก็ได้ คลิกเข้าไป กดที่ติดตาม โชว์แรกไม่พอนะฮะ ทางขวาของติดตามแล้วกดที่ตัว V ทางขวา แล้วกดที่กระดิ่งบนสุดอีกที่ และท้ายโชว์มีช็อตเด็ดอีกเพียบ ความดีคุ้มครอง ไม่ดอหอ ไม่ลอหอ ไม่ทอบอ